ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม คำว่าภูเก็ตนั้น เชื่อว่าเพี้ยนมาจากภาษามลายู คำว่าบูกิต ซึ่งแปลว่าภูเขา และเดิมใช้คำว่าภูเก็ต ที่สะกดด้วยจอจาน ซึ่งในภาษาของชาวทมิฬ แปลว่าภูเขาแก้ว เป็นคำที่ชาวทมิฬใช้เรียกมณีครามนั่นเอง นอกจากนี้ ภูเก็ตยังมีชื่ออื่นๆที่ถูกเรียกขานมาตั้งแต่อดีตอีกหลายชื่อ เช่นแหลมตะโกลา จังซีลอน จิลัน ถลาง และทุ่งคาเป็นต้น ภูเก็ตเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรตามพรลิง เมืองภูเก็ตได้ตกมาเป็นของเมืองไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย และเข้าใจว่าเป็นในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพราะพระองค์สามารถแผ่ขยายอาณาจักรมาทางใต้ของแหลมมลายูได้ด้วย แต่ในระยะนั้นภูเก็ตขึ้นอยู่กับเมืองตะกั่วทุ่ง ซึ่งปัจจุบันเมืองตะกั่วทุ่งได้เป็นอำเภอหนึ่งที่ขึ้นอยู่กับจังหวัดพังงา และเมืองตะกั่วทุ่งก็ขึ้นอยู่กับนครศรีธรรมราชอีกช่วงหนึ่ง ส่วนในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพะงั่ว แห่งกรุงศรีอยุธยา ภูเก็ตได้ตกเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยา เช่นเดียวกับเมืองอื่นๆ แต่ในสมัยอยุธยานั้น ชื่อภูเก็ตยังมิได้ปรากฏขึ้นในทางราชการไทย มีแต่เพียงชื่อเกาะถลาง หรือเมืองถลางเท่านั้น แต่เอกสารหลักฐานบางฉบับก็เรียกว่า เกาะภูเก็ต หรือเมืองภูเก็ต เกาะแห่งนี้ชาวต่างประเทศรู้จักกันในชื่อจังซีลอน หรืออูยังซาลอน ชาวต่างประเทศได้เดินทางเข้ามาในภูเก็ตมากในสมัยนี้ ส่วนมากจะเป็นการค้าขายสินค้าต่างๆ แลกกับแร่ดีบุก และของป่านานาประเภท รวมทั้งทรัพยากรทางทะเล เช่นอำพันทอง ไข่มุก เป็นต้น ในสมัยกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เคยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้เจ้าพระยาอินทวงศา เชิญเครื่องยศแต่งตั้งเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช เป็นพระเจ้าศรีธรรมราชแล้ว เลยได้มารักษาการอยู่ที่ช่องปากพระ เป็นข้าหลวงคนแรกสำหรับเก็บภาษีอากรรวม รวมทั้งผลประโยชน์นำส่งเข้าคลังหลวง ครั้นได้ข่าวว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เจ้าพระยาอินทวงศาก็ได้ปลิดชีพตัวเองเสีย ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ปรากฏเรื่องราวเกี่ยวกับภูเก็ตหลายตอนด้วยกัน เพราะตกเป็นเมืองตอนหน้าของการศึกสู้รบ ในคลิปนี้เล่าประวัติจึงจะขอลำดับเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เป็นรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระเจ้าประดุง กษัตริย์พม่าได้กรีธาทัพใหม่เข้าโจมตีประเทศไทยทั้งทางบกและทางเรือ กองทัพพม่าที่เข้าโจมตีทางปักใต้ของไทย ได้ตีเมืองตะกั่วป่าและตะกั่วทุ่ง แล้วก็มุ่งเข้าตีถลางหรือภูเก็ตต่อไป ในขณะนั้น เจ้าเมืองถลาง หรือพระยาพิมลขันธ์ เพิ่งถึงแก่อนิจกรรมไปใหม่ๆ ผู้ปกครองดูแลเกาะถลางก็คือคุณหญิงจันทร์ ภรรยาของพระยาถลาง และอำแดงมุกผู้เป็นน้องสาว เมื่อได้ข่าวว่าศึกพม่าประชิดเมืองใกล้เข้ามาแล้ว จึงสั่งให้ประชุมกรมการเมืองเพื่อสู้ศึก คุณหญิงจันทร์มีหน้าที่เป็นผู้บัญชาการทั่วไป และอำแดงมุกเป็นผู้ช่วยออกหมายประกาศ ให้ชาวเมืองรีบอพยพเข้ามาอยู่ในกำแพงเมืองโดยด่วน พร้อมทั้งให้นำเอาเสบียงอาหารต่างๆเข้ามาด้วย หากนำมาไม่ได้ก็ให้ทำลายทิ้งเสีย เพราะถ้าขืนทิ้งไว้ก็จะกลายเป็นกำลังให้แก่ข้าศึก แล้วจัดกองผสมออกสู้ศึกกับพม่านอกกำแพงเมือง เป็นการขัดตาทัพกองหนึ่ง เป็นการต้านทานกำลังศึกไม่ให้เข้าประชิดเมืองได้โดยเร็ว และทางด้านกำแพงเมืองก็จัดสรรแบ่งปันหน้าที่เพื่อรักษาเมืองไว้อย่างเต็มที่ ทัพพม่าเข้าตีถลางเป็นทัพเรือ ยกเข้ามาทางคลองอู่ตะเภา แล้วหักเข้าตีหลายครั้งหลายคราแต่ก็ตีไม่ได้ เพราะเหตุชาวเมืองช่วยกันต่อสู้อย่างเต็มที่เต็มกำลังและพร้อมเพรียงกัน เป็นเวลาเดือนเศษ พม่าก็เริ่มขาดเสบียงอาหาร และได้ข่าวว่ากองทัพจากกรุงเทพจะลงมาช่วย คุณหญิงจันทร์จึงสั่งให้กองทัพถลางเข้าตีทัพพม่าจนแตกหนีไปในที่สุด เมื่อความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาคุณหญิงจันเป็นท้าวเทพกษัตรี และอำแดงมุกเป็นท้าวศรีสุนทร เป็นการเชิดชูเกียรติอันสูงส่งแก่สตรีผู้ประกอบวีรกรรมอันสูงสุด เป็นอนุสรณ์ที่ชาวภูเก็ตภาคภูมิใจมาจนถึงปัจจุบันนี้ พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระเจ้าประดุง โปรดให้อาเติงวุย ยกกองทัพเข้ามาตีหัวเมืองปักใต้ของไทยอีกครั้ง เฉพาะกองทัพพม่าที่ยกเข้ามาตีถลางในครั้งนี้ แยคองเป็นแม่ทัพคุมกำลังพล สี่พัน นาย จัดเป็นทัพเรือเข้ามาโจมตี พระยาถลางจัดกองทัพตอบโต้กลับอย่างสุดความสามารถ พม่าจึงตีเอาไม่ได้เช่นเดิม จนพม่าคิดออกอุบายทำเหมือนเป็นถอยทัพกลับ ทางเมืองถลางก็สำคัญคิดผิด ปล่อยผู้คนออกไปเที่ยวหากินจนไม่ได้ระมัดระวัง อันหนึ่งในเมืองเองก็ชักขัดสนเสบียงอาหาร ผู้คนเริ่มอดอยากอยู่แล้ว จึงปล่อยให้ออกไป เมื่อพม่าคาดคะเนว่าชาวถลางหลวมตัวแล้ว จึงหวนกลับเข้าตีอีกครั้ง พระยาถลางเรียกคนกลับเข้าประจำตามหน้าที่ไม่ทัน กองทัพจากกรุงเทพที่ยกลงไปช่วยก็มาไม่ทันท่วงที เหตุเพราะไม่มีเรืออย่างพร้อมเพรียง พม่าโหมเข้าตีถลางอย่างหนัก คราวนี้ถลางจึงได้เสียเมืองไป ทัพพม่าเข้าขนเอาสมบัติแล้วเผาบ้านเมืองพินาศวอดวาย แล้วหนีออกจากบ้านเมืองไปในเวลากลางคืน ก่อนที่ทัพไทยจะสมทบเข้าตี เป็นอันว่าไทยได้เมืองถลางกลับคืนมา แต่ได้แต่ตัวเมืองแท้ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างพม่าเผาทำลายหมดสิ้นเสียแล้ว ผลของการศึกคราวนี้ ผู้คนหนีไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลกราภูงา หรือเมืองภูงา ซึ่งต่อมาได้ยกขึ้นเป็นเมืองพังงา และเมืองถลางก็กลายเป็นเมืองร้างไป ถึงรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมืองถลางก็กลับมีผู้คนอพยพเข้ามาอยู่อีกครั้ง ทว่าไม่ได้อยู่ที่ตำบลเดิม คือตำบลตะเคียน หรือปัจจุบันเรียกตำบลเทพกษัตรี ผู้คนอพยพมาใหม่ ได้ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเรือ ปัจจุบันเรียกว่าตำบลศรีสุนทร ทางด้านตะวันออกของเกาะ เรียกกันว่าเมืองถลางใหม่ และในระยะที่กลับมาตั้งเมืองใหม่นี้เอง ชาวเมืองก็ได้พบว่าตอนใต้ของเกาะนั้นอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ดีบุกเป็นอันมาก จึงพากันอพยพไปทำมาหากินยังแหล่งแร่ในตอนใต้ จำนวนผู้อพยพได้ทวีขึ้นโดยลำดับ จึงเป็นเหตุให้เกิดเมืองขึ้นอีกเมืองหนึ่ง เรียกว่าเมืองภูเก็ต เป็นอันว่าเมืองภูเก็ตได้เกิดขึ้นแล้วในระยะนี้ แต่ก็ยังเป็นเมืองที่ขึ้นกับเมืองถลางอยู่เช่นเดิม ภูเก็ตยิ่งเจริญมากขึ้นโดยลำดับ เพราะในระยะนี้อังกฤษได้เข้ามามีอำนาจเหนือเกาะปีนัง หรือสมัยนั้นเรียกว่าเกาะหมาก ชาวภูเก็ตก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินในทางแสวงหาแร่ขาย ส่วนอังกฤษก็ได้รับผลประโยชน์ทวีขึ้นโดยลำดับเช่นกัน ความหวาดระแวงภายในด้านการศึกจากพม่าก็ค่อยๆหมดไปด้วย เหตุเพราะพม่าตกอยู่ในอำนาจของอังกฤษ เมืองภูเก็ตในสมัยนี้มีคนไทยเป็นเจ้าเมืองคือพระภูเก็ต หรือทัตรัตนดิลกณภูเก็ต ท่านผู้นี้เป็นเจ้าของเมืองแร่ที่ตำบลทุ่งคาในเขตเมืองภูเก็ตอีกด้วย ถึงรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้ยุบเมืองถลาง เป็นเพียงอำเภอขึ้นกับภูเก็ตเท่านั้น และเมื่อทรงจัดการการปกครองแบบมณฑล ภูเก็ตก็เป็นที่ตั้งทำการมณฑล ครั้นยุบเลิกการปกครองดังกล่าว ภูเก็ตก็คงสภาพเป็นจังหวัดต่อมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพิธีเปิด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ